สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปสู่ยุคโบราณ ไปสำรวจเรื่องราวของสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากๆ แต่เราอาจไม่เคยคิดถึงมันในมุมของประวัติศาสตร์ นั่นคือไก่และข้าว สองสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นของคู่กันในจานอาหารของเรา ไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ ข้าวหน้าไก่ย่าง หรือแกงเขียวหวานไก่ที่เราคุ้นเคย แต่รู้หรือไม่ครับว่า เรื่องราวของไก่และข้าวไม่ได้เริ่มต้นแค่ในครัว แต่มันเริ่มจากจุดเล็กๆ ในประเทศไทยเมื่อ 3,500 ปีก่อน และกลายเป็นเรื่องราวที่เปลี่ยนวิถีชีวิตของมนุษยชาติไปตลอดกาล ผมอยากชวนทุกคนนั่ง time machine ไปด้วยกัน ไปดูว่าไก่ตัวแรกที่มนุษย์เลี้ยงไว้มันมาจากไหน ทำไมมันถึงยอมทิ้งป่าเขียวขจีมาอยู่กับมนุษย์ และที่สำคัญ ข้าวมีบทบาทยังไงในเรื่องนี้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอาหาร แต่เป็นเรื่องของวิวัฒนาการ การเกษตรและการเดินทางของมนุษย์ที่พาไก่ไปทั่วโลก ผมจะเล่าให้ฟังแบบให้เข้าใจง่ายๆ เริ่มจากจุดกำเนิดในประเทศไทย แล้วค่อยๆ พาไปดูว่า มันแพร่กระจายยังไง ผ่านการค้นพบทางวิทยาศาสตร์และทฤษฎีต่างๆ ที่นักวิชาการถกเถียงกันมานาน ย้อนกลับไปเมื่อ 3,500 ปีก่อน ในพื้นที่ที่ตอนนี้คือภาคกลางของประเทศไทย ลองนึกภาพหมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยนาข้าว ช่วงนั้นยังไม่มีระบบชลประทานเหมือนสมัยนี้ การปลูกข้าวต้องพึ่งน้ำฝนเป็นหลัก นาข้าวเลยมีช่วงที่ถูกทิ้งร้างไว้หลังเก็บเกี่ยว กลายเป็นที่รกร้างเต็มไปด้วยหญ้า เมล็ดข้าวที่หล่นจากรวง ผลไม้ป่า หอย หนอน และพืชผักต่างๆ สภาพแบบนี้มันเหมือนบุฟเฟ่ต์ชั้นดีสำหรับสัตว์ตัวหนึ่งที่ตอนนั้นยังเป็นสัตว์ป่า นั่นคือไก่ป่าแดง หรือที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า Gallus gallus ไก่ป่าแดงตัวนี้มันไม่ใช่ไก่ที่เราเห็นในฟาร์มสมัยนี้ มันเป็นนกป่าที่บินได้ ตัวเล็ก หน้าตาคล้ายไก่บ้าน แต่ดุร้ายกว่านิดหน่อย และมันชอบอยู่ในป่าที่ยังคงมีอยู่ทั่วไปในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อินเดียและจีนตอนใต้ ไก่ป่าแดงมันฉลาดนะครับ มันรู้ว่าที่ไหนมีอาหาร มันเริ่มลงมาจากป่า มากินเมล็ดข้าวในนาของมนุษย์ ลองนึกภาพ ชาวบ้านสมัยนั้นมองออกไปนอกบ้าน แล้วเห็นไก่ป่ากำลังจิกกินเมล็ดข้าวที่หล่นอยู่ แรกๆ ชาวบ้านอาจจะไม่ได้คิดอะไร อาจจะแค่ขับไล่บ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไป พวกเขาคงเริ่มสังเกตว่า เจ้าไก่พวกนี้มันมากินข้าวบ่อย และมันไม่ได้ทำร้ายอะไร มันแค่กินแล้วก็ไป ชาวบ้านบางคนอาจเริ่มคิดว่า เออ ถ้าเลี้ยงมันไว้ใกล้ๆ บ้านจะดีกว่าไหม ไม่ต้องไปล่ามันในป่าให้เหนื่อย นี่แหละครับ จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงไก่ หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของการเลี้ยงไก่มาจากแหล่งโบราณคดีในประเทศไทย ที่บ้านโนนวัด และบ้านโนนนกทา นักโบราณคดีพบกระดูกไก่ที่มีอายุระหว่าง 1650 ถึง 1250 ปีก่อนคริสตกาล หรือราว 3,500 ปีก่อน กระดูกเหล่านี้มันบอกอะไรเราได้เยอะมาก สัดส่วนของกระดูกที่เป็นของไก่อ่อนเยอะมาก ซึ่งบ่งชี้ว่ามนุษย์ไม่ได้แค่ล่าไก่ป่ามากิน แต่เริ่มเลี้ยงมันอย่างตั้งใจ เพราะถ้าเป็นไก่ป่าจริงๆ อายุของกระดูกจะต้องหลากหลายกว่านี้ อีกอย่างที่น่าสนใจคือ กระดูกไก่ถูกพบในหลุมฝังศพพร้อมกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆ เช่น วัว หมา และหมู นี่แสดงว่าไก่ในสมัยนั้นไม่ใช่แค่อาหาร แต่มีคุณค่าทางวัฒนธรรม อาจจะถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว หรือมีบทบาทในพิธีกรรม แล้วทำไมต้องเป็นประเทศไทย ทำไมไม่ใช่ที่อื่น คำตอบอยู่ที่ข้าวครับ การทำนาแบบแห้งในสมัยนั้น คือเป็นการหว่านเมล็ดข้าวเพื่อคอยฝน มันสร้างสภาพแวดล้อมที่สมบูรณ์แบบสำหรับไก่ป่าแดง นาข้าวที่ถูกทิ้งร้างหลังเก็บเกี่ยว กลายเป็นแหล่งอาหารชั้นยอด ไม่ใช่แค่เมล็ดข้าว แต่ยังมีพืชป่าและสัตว์เล็กๆ ที่มากับระบบนิเวศของนาข้าว ไก่ป่าแดง มันเลยถูกล่อให้ลงมาจากป่ามาอยู่ใกล้หมู่บ้านมากขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อมนุษย์เห็นโอกาส พวกเขาก็เริ่มควบคุมการเลี้ยงดูเจ้าไก่เหล่านี้ แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศไทยนะครับ เรื่องราวของไก่และข้าวมันพาเราไปไกลกว่านั้นมาก ไก่ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในนาข้าวของบ้านโนนวัด มันเริ่มเดินทางไปทั่วโลก แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น ผมอยากพาทุกคนไปดูว่า ก่อนหน้านี้นักวิชาการเคยคิดยังไงเกี่ยวกับจุดกำเนิดของไก่ เพราะมันมีทฤษฎีที่ถกเถียงกันมานาน และหลายทฤษฎีก็ถูกพิสูจน์ว่าไม่ถูกต้อง ย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 20 นักโบราณคดี และนักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่า ไก่ไม่ได้เริ่มจากประเทศไทย แต่เริ่มจากจีนเหนือ หรืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุในอินเดีย อย่างเช่น ในปี 1988 นักโบราณคดีชื่อบาร์บาร่า เวสต์ และเบนซยองซู เสนอว่าไก่ป่าแดงถูกเลี้ยงครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แล้วถูกนำไปจีนเหนือเมื่อราว 6,000 ปีก่อนคริสตกาลหรือประมาณ 8,000 ปีก่อน จากนั้นมันถูกพัฒนาในฟาร์มของจีนก่อนจะแพร่ไปทั่วเอเชียและยุโรป ผ่านเส้นทางการค้า หลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีนี้คือการค้นพบกระดูกนก ในลุ่มแม่น้ำเหลืองของจีนที่อ้างว่ามีอายุถึง 10,000 ปี แต่พอเวลาผ่านไปนักวิจัยเริ่มสงสัยในทฤษฎีนี้ครับ ในปี 2016 จอริส พีเตอร์ส และทีมของเขาตรวจสอบภาพของกระดูกที่บอกว่าเป็นกระดูกไก่ และพบว่ามันเหมือนกระดูกนกกระทามากกว่า แถมสภาพอากาศในจีนเหนือก็ไม่เหมาะกับไก่ป่าแดงที่ชอบอากาศร้อนชื้นแบบเขตร้อน แล้วในปี 2018 การวิเคราะห์ DNA ก็ยืนยันว่าไก่มาถึงจีนตอนเหนือช้ากว่านั้นมาก ดังนั้นแล้ว ทฤษฎีจีนเหนือเลยถูกหักล้างไป อีกทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมาจากเฟรดริก ซอยเนอร์ นักบรรพชีวินวิทยา จากมหาวิทยาลัยลอนดอน ในปี 2563 เขาเสนอว่าอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ ซึ่งอยู่ในพื้นที่ที่ตอนนี้คืออินเดียและปากีสถาน เป็นจุดกำเนิดของการเลี้ยงไก่เมื่อราว 2,600 ถึง 1,900 ปีก่อนคริสตกาล ทฤษฎีนี้ดูสมเหตุสมผลในตอนนั้น เพราะอินเดียเป็นถิ่นกำเนิดของไก่ป่าแดงอยู่แล้ว และมีการค้นพบกระดูกนกในเมืองใหญ่ๆ อย่างโมเฮนโจดาโรและฮารัปปา แต่เมื่อพีเตอร์สและทีมของเขาตรวจสอบใหม่ พวกเขาพบว่ากระดูกนกเหล่านี้มีขนาดใหญ่กว่ากระดูกไก่ในสมัยโบราณ และมันอยู่ในชั้นดินที่ใหม่กว่า ซึ่งในโบราณคดีเรียกว่า intrusive หรือกระดูกที่เลื่อนข้ามชั้นดินมา ทำให้ไม่ใช่หลักฐานของการเลี้ยงไก่ในสมัยนั้นจริงๆ แล้วอะไรที่ทำให้เรามั่นใจว่าประเทศไทยคือจุดเริ่มต้น คำตอบมาจากการวิจัยครั้งใหญ่ในปี 2022 โดยจอริส พีเตอร์สและทีมจาก LMU Munich พวกเขาวิเคราะห์ข้อมูลจาก 89 ประเทศ และ 600 แหล่งโบราณคดี แล้วยืนยันว่าไก่ถูกเลี้ยงครั้งแรกในประเทศไทย ระหว่าง 1,650 ถึง 1,250 ปีก่อนคริสตกาล และข้าวคือตัวแปรสำคัญที่ทำให้มันเกิดขึ้น การค้นพบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของกระดูกไก่ แต่มันเกี่ยวกับวิถีชีวิตของมนุษย์ในสมัยนั้น ที่เปลี่ยนจากการล่าสัตว์มาเป็นการทำเกษตร และข้าวกลายเป็นสะพานที่เชื่อมมนุษย์กับไก่เข้าด้วยกัน หลังจากที่เราได้เห็นภาพของไก่ป่าแดงที่เริ่มคุ้นเคยกับนาข้าวในประเทศไทยเมื่อ 3,500 ปีก่อน และกลายมาเป็นไก่เลี้ยงตัวแรกในหมู่บ้านเล็กๆ อย่างบ้านโนนวัด และบ้านโนนนกทา เรื่องราวมันไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ไก่ตัวเล็กๆ ที่จิกกินเมล็ดข้าวในนาของชาวบ้าน ไม่ได้แค่เปลี่ยนวิถีชีวิตของคนในชุมชนนั้น แต่มันเริ่มต้นการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ที่พาไก่ไปทั่วโลก วันนี้ผมจะพาทุกคนไปตามรอยเส้นทางการเดินทางของไก่ จากนาข้าวในประเทศไทย ไปสู่อินเดีย ตะวันออกใกล้ แอฟริกา และจนถึงยุโรป พร้อมทั้งดูว่าข้าวมีบทบาทยังไงในการพาไก่ไปไกลขนาดนั้น และที่สำคัญ ผมจะเล่าถึงงานวิจัยล่าสุดที่ช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้ชัดเจนยิ่งขึ้น ลองนึกภาพตามผมนะครับ สมัย 1,650 ถึง 1,250 ปีก่อนคริสตกาล ไก่ในประเทศไทย ไม่ได้เป็นแค่สัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้กินไข่หรือเนื้ออย่างเดียว มันเริ่มกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน หลักฐานจากกระดูกไก่ในหลุมฝังศพ บอกเราว่า ชาวบ้านให้ความสำคัญกับไก่ไม่ต่างจากวัวหรือหมู บางทีไก่อาจจะถูกใช้ในพิธีกรรม หรือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ก็ได้ แต่สิ่งที่ทำให้ไก่น่าสนใจมากขึ้น คือมันไม่ได้อยู่แค่ในประเทศไทย มันเริ่มเดินทางออกไปพร้อมกับมนุษย์ และตัวช่วยสำคัญที่ทำให้ไก่ไปได้ไกลขนาดนั้นก็คือ การเกษตร โดยเฉพาะการปลูกข้าว เมื่อการทำนาแบบแห้งเริ่มแพร่กระจายจากประเทศไทยไปยังพื้นที่อื่น ๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียใต้ ไก่ก็ติดสอยห้อยตามไปด้วย ลองนึกถึงพ่อค้าหรือชาวบ้านที่ย้ายถิ่นฐาน พวกเขาไม่ได้แค่เอาข้าวไปปลูกที่ใหม่เท่านั้นนะครับ แต่พวกเขายังพาไก่ไปด้วย เพราะไก่เป็นสัตว์ที่เลี้ยงง่าย ขนส่งสะดวก ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะเหมือนวัวหรือม้า และที่สำคัญมันกินได้ทุกอย่าง ตั้งแต่เมล็ดข้าวที่หล่นในนา ไปจนถึงเศษอาหารในหมู่บ้าน นี่แหละครับที่ทำให้ไก่กลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่สมบูรณ์แบบของมนุษย์ จุดแวะแรกที่สำคัญของไก่คืออินเดีย ราว 1,600 ถึง 1,500 ปีก่อนคริสตกาล หรือประมาณ 200 ปี หลังจากที่ไก่เริ่มถูกเลี้ยงในประเทศไทยครับ การทำนาแบบแห้งเริ่มเข้ามาในลุ่มแม่น้ำคงคาของอินเดีย ตอนเหนือและตะวันออก สภาพนาข้าวที่รกร้างหลังเก็บเกี่ยวเหมือนที่ประเทศไทย กลายเป็นแหล่งอาหารชั้นดีสำหรับไก่ป่าพื้นเมืองในอินเดีย ที่เรียกว่า Gallus gallus murgi ซึ่งเป็นไก่ป่าแดงสายพันธุ์ย่อยที่พบในอินเดียตอนเหนือและตะวันออก แต่ที่น่าสนใจคือ งานวิจัยจากมิงชันวัง และทีมในปี 2020 ที่วิเคราะห์จีโนมของไก่ 863 ตัวจากทั่วโลก พบว่าไก่ในอินเดียสมัยนั้น ไม่ได้ถูกเลี้ยงขึ้นมาใหม่จากไก่ป่าพื้นเมือง แต่เป็นผลจากการผสมพันธุ์ระหว่างไก่เลี้ยงที่มาจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับไก่ป่าแดงของอินเดีย ลองนึกภาพตามผมนะครับ ชาวบ้านในอินเดียสมัยนั้นอาจจะได้ไก่เลี้ยงจากพ่อค้าที่เดินทางมาจากประเทศไทย หรือพื้นที่ใกล้เคียง ไก่เลี้ยงพวกนี้ถูกปล่อยให้หากินในนาข้าว แล้วมันก็ไปเจอกับไก่ป่าแดงของอินเดีย การผสมพันธุ์ระหว่างไก่เลี้ยงกับไก่ป่าทำให้เกิดสายพันธุ์ใหม่ที่แข็งแรง และเหมาะกับสภาพแวดล้อมของอินเดีย กระบวนการนี้เกิดขึ้นซ้ำๆในหลายพื้นที่ของอินเดีย จนไก่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในหมู่บ้าน และเมื่อการปลูกข้าว ข้าวฟ่างและถั่วเลนทิลแพร่กระจายในอินเดีย ไก่ก็ยิ่งได้รับความนิยมมากขึ้น จากอินเดีย ไก่เริ่มเดินทางต่อไปยังตะวันออกใกล้ บริเวณที่ตอนนี้คือตะวันออกกลาง หลักฐานโบราณคดีบอกเราว่า ไก่เริ่มปรากฏในแถบเมโสโปเตเมีย ราว 1,100 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่ข้าวถูกนำเข้ามาในซีเรียจากเอเชีย การปลูกข้าวและข้าวฟ่างในตะวันออกใกล้ ช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงไก่ เหมือนที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยและอินเดีย สิ่งที่น่าสนใจคือ ไก่ในตะวันออกใกล้ไม่ได้เป็นแค่อาหาร แต่ยังมีความสำคัญทางวัฒนธรรมด้วย อย่างเช่น มีการค้นพบรูปปั้นไก่ตัวผู้ในวิหารที่อุทิศให้กับเทพีอิสตา เทพแห่งความรัก สงคราม และความอุดมสมบูรณ์ของชาวเมโสโปเตเมีย นี่บอกเราว่า ไก่อาจจะถูกมองว่าเป็นสัตว์ที่มีความหมายพิเศษในแง่ศาสนาหรือพิธีกรรม ในช่วง 965 ถึง 530 ปีก่อนคริสตกาล กระดูกไก่เริ่มปรากฏมากขึ้นในแหล่งโบราณคดีของอัสซีเรีย ฟรีเจีย และเลแวนต์ แสดงว่าไก่กลายเป็นส่วนหนึ่งของการเกษตรในภูมิภาคนี้อย่างจริงจัง และเมื่อการปลูกพืชธัญพืชหลากหลายมากขึ้น ไก่ก็ยิ่งถูกเลี้ยงมากขึ้นตามไปด้วย จากตะวันออกใกล้ ไก่เริ่มเดินทางต่อไปยังแอฟริกา หลักฐานเก่าแก่ที่สุดของไก่ในแอฟริกาใต้ และหมู่เกาะในมหาสมุทรอินเดีย มีอายุราวศตวรรษที่ 7-9 ซึ่งเป็นช่วงที่พืชจากเอเชีย เช่น ข้าว ฝ้าย และถั่วเขียวถูกนำเข้ามาในแอฟริกาด้วย ในลุ่มแม่น้ำไนเจอร์ของแอฟริกาตะวันตก กระดูกไก่เริ่มปรากฏราว 300 ถึง 900 ปีหลังคริสตกาล พร้อมกับการขยายตัวของการปลูกข้าวและการพัฒนาเมือง และยุโรปล่ะ ไก่มาถึงยุโรปเมื่อไหร่ คำตอบคือราว 800 ปีก่อนคริสตกาลครับ ซึ่งผ่านพ่อค้าชาวฟินิเชียนที่นำไก่เข้ามาในแถบเมดิเตอร์เรเนียน จากนั้นเครือข่ายการค้าของชาวกรีกและเซลต์ก็ช่วยพาไก่แพร่กระจายไปทั่วทวีปยุโรปในช่วงพันปีแรกก่อนคริสตกาล แต่ในยุโรปข้าวไม่ได้มีบทบาทมากนักในการเลี้ยงไก่ เหมือนในเอเชียหรือตะวันออกใกล้ เพราะยุโรปมีพืชธัญพืชอื่นๆ เช่น ข้าวสาลี และข้าวบาเล่ แต่สิ่งที่สำคัญคือ พ่อค้า ชาวฟินิเชียนที่นำไก่เข้ามาในยุโรป น่าจะได้ไก่มาจากตะวันออกใกล้ ซึ่งก็ย้อนกลับไปเชื่อมโยงกับการปลูกข้าวในภูมิภาคนั้นอีกที ถึงจุดนี้ผมอยากชวนทุกคนมาดูงานวิจัยที่ช่วยยืนยันเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ โดยในปี 2020 มิงชันวัง และทีมจาก University of California Santa Cruz ได้ทำการวิเคราะห์จีโนมของไก่และไก่ป่าทั่วโลกถึง 863 ตัว พวกเขาค้นพบว่าไก่เลี้ยงในปัจจุบันมาจากไก่ป่าแดงสายพันธุ์ย่อยที่เรียกว่า Gallus gallus spadiceus ซึ่งพบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอินเดียตะวันออกเฉียงเหนือ และเมื่อไก่แพร่กระจายไปยังพื้นที่ต่างๆ มันก็ผสมพันธุ์กับไก่ป่าชนิดอื่นๆ เช่น ไก่ป่าเทา และไก่ป่าเซลอน ทำให้เกิดสายพันธุ์ที่หลากหลายมากขึ้น ต่อมาในปี 2022 โจริส พีเตอร์ส และทีมจาก LMU Munich ได้ทำการศึกษาครั้งใหญ่ โดยใช้ข้อมูลจาก 89 ประเทศและ 600 แหล่งโบราณคดี อย่างที่ผมได้เกริ่นไปแล้วก่อนหน้านี้ พวกเขายืนยันว่าไก่ถูกเลี้ยงครั้งแรกในประเทศไทย และข้าวเป็นตัวกระตุ้นสำคัญที่ทำให้ไก่ป่าแดงยอมอยู่ใกล้มนุษย์ การศึกษานี้ยังชี้ให้เห็นว่า การแพร่กระจายของไก่ทั่วโลกนั้น เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิด กับการขยายตัวของการปลูกข้าว เกรเกอร์ ลาร์สัน นักพันธุศาสตร์จาก University of Oxford สรุปงานวิจัยนี้ได้อย่างน่าสนใจว่า การมาถึงของการทำนาแบบแห้ง ไม่เพียงแต่เป็นตัวเร่งให้เกิดการเลี้ยงไก่ แต่ยังช่วยให้ไก่แพร่กระจายไปทั่วโลก เราได้เห็นว่าไก่ตัวเล็กๆ เหล่านั้น เดินทางจากประเทศไทยไปสู่อินเดีย ตะวันออกใกล้ แอฟริกา และยุโรป พร้อมกับการแพร่กระจายของการปลูกข้าว แต่เรื่องราวของไก่ไม่ได้มีแค่เรื่องของการเดินทาง หรือการเกษตรเท่านั้น มันยังเกี่ยวกับวัฒนธรรม เกี่ยวกับความหมายที่ไก่มีต่อมนุษย์ และที่สำคัญ ผมอยากพาทุกคนกลับมาที่ประเทศไทย มาดูว่าไก่กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราได้ยังไง ไม่ว่าจะในจานอาหาร ในพิธีกรรม หรือแม้แต่ในวัฒนธรรมสมัยใหม่ของเรา วันนี้ผมจะพาไปสำรวจว่าไก่และข้าว มันทิ้งรอยไว้ในวิถีชีวิตของคนไทยและคนทั่วโลกยังไง พร้อมทั้งเชื่อมโยงกับงานวิจัยล่าสุด ที่ช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์นี้ให้ลึกมากยิ่งขึ้นครับ ลองนึกถึงภาพชีวิตในหมู่บ้านไทยสมัยโบราณดูครับ ชาวบ้านตื่นเช้ามา อาจจะได้ยินเสียงไก่ขันจากคอกข้างบ้าน ไก่ตัวนั้นอาจจะเป็นไก่ที่เลี้ยงไว้เพื่อกินไข่ หรือบางทีก็เลี้ยงไว้เพื่อใช้ในงานพิธีกรรม เช่น การบูชายัญในพิธีท้องถิ่น หรือการใช้ในงานศพที่บางชุมชนในสมัยก่อน อาจมีประเพณีฝังสัตว์เลี้ยงไปพร้อมกับผู้ตาย หลักฐานจากบ้านโนนวัดที่เราคุยกันไป ก่อนหน้านี้บอกเราว่า ไก่ในสมัยนั้นไม่ได้เป็นแค่สัตว์ที่เลี้ยงไว้กิน แต่มีบทบาทในชีวิตประจำวันและความเชื่อของคนด้วย การที่กระดูกไก่ถูกพบในหลุมฝังศพ พร้อมกับวัว หมา และหมู แสดงให้เห็นว่าไก่ถูกมองว่าเป็นมากกว่าสัตว์ธรรมดาทั่วๆไป แต่มันอาจจะมีความหมายทางจิตวิญญาณ หรือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในชุมชน ถ้าพูดถึงประเทศไทยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือ ข้าวครับ ข้าวไม่ใช่แค่พืชที่ปลูกเพื่อกิน แต่มันคือหัวใจของวัฒนธรรมไทย เราเรียกตัวเองว่า คนกินข้าว และไก่ก็กลายมาเป็นคู่หูที่ลงตัวกับข้าวในจานอาหารของเรา ลองนึกถึงเมนูที่ทุกคนรู้จักอย่างข้าวมันไก่ หรือไก่ย่าง ที่กินคู่กับข้าวเหนียว ไม่ว่าจะเป็นในร้านอาหารข้างทาง หรือในงานเทศกาล ไก่และข้าว มันเป็นอะไรที่เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อ และถ้าย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย ที่ทั้งสองสิ่งนี้มาคู่กัน เพราะตั้งแต่สมัยที่ไก่ป่าแดงลงมากินเมล็ดข้าวในนาของชาวบ้าน เมื่อ 3,500 ปีก่อน ความสัมพันธ์นี้มันเริ่มต้นขึ้นแล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงอาหารไทย ผมอยากพาทุกคนไปดูว่า ไก่มีบทบาทในวัฒนธรรมอื่นๆยังไงบ้าง เพราะเมื่อไก่แพร่กระจายออกจากประเทศไทย มันไม่ได้แค่กลายเป็นสัตว์เลี้ยงในฟาร์ม แต่มันยังเข้าไปอยู่ในความเชื่อ ศาสนา และวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลก อย่างในเมโสโปเตเมียที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ การค้นพบรูปปั้นไก่ตัวผู้ในวิหารของเทพีอิชตา เมื่อราว 1,100 ปีก่อนคริสตกาล บอกเราว่าไก่ในสมัยนั้นอาจจะถูกมองว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ หรือมีบทบาทในพิธีกรรมทางศาสนา ไก่ตัวผู้ที่ขันตอนเช้า อาจจะถูกเชื่อมโยงกับการเริ่มต้นของวันใหม่ หรือเป็นสัญลักษณ์ของความตื่นตัวและพลังชีวิต ในอินเดีย ไก่ก็มีบทบาทในวัฒนธรรมเช่นกัน ถึงแม้ว่าอินเดียจะมีประเพณีที่หลากหลายเกี่ยวกับการกินเนื้อสัตว์ แต่ไก่กลายเป็นสัตว์ที่เลี้ยงกันทั่วไปในหมู่บ้าน โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ปลูกข้าว และพืชธัญพืชอื่นๆ การผสมพันธุ์ระหว่างไก่เลี้ยงจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับไก่ป่าแดงท้องถิ่นทำให้เกิดสายพันธุ์ที่แข็งแรงและปรับตัวได้ดี ซึ่งช่วยให้ไก่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตในชนบทของอินเดีย และเมื่อการค้าและการย้ายถิ่นของมนุษย์ขยายตัว ไก่ก็ถูกพาไปยังแอฟริกาและยุโรป ซึ่งแต่ละที่ก็ให้ความหมายใหม่ๆกับไก่ เช่นในยุโรปสมัยโบราณ ไก่ถูกใช้ในพิธีกรรมทำนาย หรือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ กลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างครับ ไก่ไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยงหรืออาหาร แต่มันยังมีบทบาทในวัฒนธรรมที่ลึกซึ้งกว่านั้น อย่างเช่นไก่ชน ซึ่งเป็นกีฬาและประเพณีที่มีมานานในไทย ไก่ชนไม่ใช่แค่การแข่งขันเพื่อความบันเทิง แต่มันสะท้อนถึงความผูกพันของคนไทยกับไก่ ในฐานะสัตว์ที่มีความแข็งแกร่งและเกียรติยศ ไก่ชนสายพันธุ์ไทย เช่นไก่พม่าหรือไก่เหลืองหางขาว ถูกเลี้ยงอย่างพิถีพิถัน และบางครั้งถูกมองว่าเป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยง อาจจะเหมือนเพื่อน หรือสมาชิกในครอบครัวเลยก็ว่าได้ การเลี้ยงไก่ชนในประเทศไทยยังคงมีอยู่ในหลายชุมชน และมันเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมที่สืบทอดมาหลายร้อยปี ถ้าพูดถึงอาหารไก่ในครัวไทยนี่เรียกได้ว่าเป็นอาหารยอดฮิตเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นต้มข่าไก่ที่ผสมผสานรสชาติของกะทิ ข่าและใบมะกรูด หรือแกงเขียวหวานไก่ที่เผ็ดร้อน แต่กลมกล่อม เมนูเหล่านี้มันไม่ใช่แค่อาหาร แต่มันคือตัวแทนของความหลากหลายทางวัฒนธรรมของไทย ไก่ที่เลี้ยงแบบ free range หรือการเลี้ยงไก่แบบเปิดในชนบทไทยนี่ มักจะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่าไก่จากฟาร์มอุตสาหกรรม เพราะมันได้กินอาหารที่หลากหลาย ตั้งแต่เมล็ดข้าว หนอนไปจนถึงพืชป่า ซึ่งนี่ก็เหมือนเป็นการย้อนกลับไปสู่สมัยที่ไก่ป่าแดงหากินในนาข้าวเมื่อ 3,500 ปีก่อนเลยครับ และถ้าจะพูดถึงงานวิจัยที่ช่วยให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างไก่และวัฒนธรรมไทย ผมต้องย้อนกลับไปที่งานของ Joris Peters และทีมในปี 2022 กันอีกสักรอบนะครับ ที่พวกเขาวิเคราะห์ข้อมูลจาก 600 แหล่งโบราณคดีทั่วโลก พวกเขาพบว่าการเลี้ยงไก่ในประเทศไทยไม่ได้เกิดขึ้นแค่เพราะข้าว แต่ยังเพราะวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้น ที่เริ่มเปลี่ยนจากการล่าสัตว์มาเป็นการทำเกษตร นาข้าวที่รกร้างหลังเก็บเกี่ยว กลายเป็นแหล่งอาหารที่ดึงดูดไก่ป่าแดงให้เข้ามาใกล้ชุมชน และเมื่อมนุษย์เริ่มควบคุมการเลี้ยงดูไก่ มันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นอาหาร พิธีกรรม หรือแม้แต่การค้าเลยครับ งานวิจัยนี้ยังชี้ให้เห็นว่าไก่ในประเทศไทยสมัยโบราณอาจจะถูกเลี้ยงในลักษณะที่คล้ายกับการเลี้ยงแบบ free range หรือเลี้ยงแบบเปิดในปัจจุบัน คือปล่อยให้หากินในพื้นที่รอบหมู่บ้าน ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ไก่ไทยพื้นเมืองมีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ การเลี้ยงแบบนี้ยังคงพบได้ในหลายชุมชนในประเทศไทย โดยเฉพาะในภาคเหนือและอีสาน ที่ชาวบ้านยังเลี้ยงไก่ไว้กินเอง หรือขายในตลาดท้องถิ่น และถ้าคุณเคยไปกินไก่ย่างที่ร้านข้างทางในอีสาน คุณจะรู้เลยว่ารสชาติของไก่พื้นบ้านมันต่างจากไก่ฟาร์มจริงๆ อีกมุมที่น่าสนใจคือ ไก่และข้าวไม่ได้แค่เปลี่ยนวิถีชีวิตของคนไทย แต่ยังมีผลต่อวัฒนธรรมการกินทั่วโลก อย่างในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เมนูที่ใช้ไก่และข้าวเป็นส่วนประกอบหลัก เช่น บิริยานีของอินเดีย หรือจัมบาลายาของแอฟริกา และอเมริกา ล้วนแต่มีรากฐานจากความสัมพันธ์ระหว่างไก่และข้าวที่เริ่มต้นในเอเชียเมื่อนานมาแล้ว และในประเทศไทยเมนูอย่างข้าวมันไก่ หรือไก่ย่าง ข้าวเหนียว ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของอาหารข้างทางที่ดึงดูดทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวกันเลยทีเดียว ถ้าเรามองประเทศไทยในวันนี้ ไก่ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงในหมู่บ้าน เหมือนเมื่อ 3,500 ปีก่อน แต่กลายเป็นอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรา ประเทศไทยเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกเนื้อไก่รายใหญ่ของโลก คิดดูสิครับ ไก่ที่เริ่มจากนาข้าวเล็กๆ ในบ้านโนนวัดเมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้กลายเป็นสินค้าที่ส่งไปถึงโต๊ะอาหารทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นไก่แช่แข็งในซูเปอร์มาร์เก็ตที่ยุโรป หรือไก่ปรุงสุกในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ญี่ปุ่น อุตสาหกรรมไก่ของไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมา ที่เรามีทั้งฟาร์มเลี้ยงไก่แบบอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีที่ช่วยให้การผลิตมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรื่องราวของไก่และข้าว มันบอกอะไรเราได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือวัฒนธรรม และถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แต่ก่อนจากกันไปวันนี้ผมก็ขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์และกดแชร์คลิปด้วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่กับเล่าหมดในตอนหน้า สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ